เทศบาลของเราตำบลสตึกน่าอยู่ พวกเราเชิดชู ภูมิใจและมีศักดิ์ศรี เรามีนายก ทีมงานบริหารทำดี ไม่มีรอรี คอยทำหน้าที่ช่วยกัน
เทศบาลตำบลสตึกยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์จัดการมูลฝอยรวมแบบครบวงจร เทศบาลตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บ้านหนองเกาะ หมู่ที่ แปด อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไม่มีพื้นที่ฝังกลบขยะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้จัดซื้อที่ดินโดยใช้งบประมาณของเทศบาลตำบลสตึก เป็นจำนวนเงิน สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่ สาม งาน สามสิบ ตารางวา ห่างจากตัวเขตเทศบาลตำบลสตึก สิบจุดห้า กิโลเมตร ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการประสานของงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการศึกษาออกแบบจัดกลุ่มคลัสเตอร์ และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสมาชิกหลักในเขตพื้นที่อำเภอสตึก และใกล้เคียงจำนวน สิบ แห่ง โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านสี่แสนบาท เปิดเดินระบบเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการและเอกชน ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และนอกเขตจังหวัดกว่า ยี่สิบสี่ แห่งมาใช้บริการ มีปริมาณขยะ หกสิบหก ตันต่อวัน โดยมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียม เป็นไปตามเงื่อนไขการสมทบในการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้น ศูนย์จัดการมูลฝอยรวมแบบครบวงจร เทศบาลตำบลสตึก เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ศูนย์จัดการมูลฝอยรวมแบบครบวงจร เทศบาลตำบลสตึก แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ ออกเป็น สี่ ส่วนดังนี้ ส่วนงานอำนวยการ แบ่งเป็น สาม งานคือ หนึ่ง งานระบบบำบัดน้ำขยะมูลฝอย แบบบ่อปรับเสถียร เป็นระบบบำบัดน้ำเสีย โดยอาศัยธรรมชาติในการบำบัดสารอินทรีย์ในน้ำเสีย แบ่งตามลักษณะการทำงานได้ สาม รูปแบบ คือ บ่อแอนแอโรบิก บ่อแฟคคันเททีฟ และบ่อแอโรบิกโดยบ่อสุดท้ายจะเป็นบ่อบ่ม ทำหน้าที่ในการตกตะกอนของแข็ง และปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้ง ก่อนการระบายสู่สิ่งแวดล้อม สอง งานล้างทำความสะอาดรถบรรทุกทุกครั้งหลังจากเทมูลฝอย สาม งานดูแลความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล ส่วนงานโรงคัดแยกเป็นอาคารใช้เครื่องจักรนำมูลฝอยสู่สายพานลำเลียง พร้อมพนักงานทำหน้าที่คัดแยก ส่วนงานฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล มีพื้นที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ไร่ เป็นการนำขยะมูลฝอยมาเทลงในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ แล้วใช้เครื่องจักรกล เกลี่ยและบดอัดให้ยุบตัว และใช้ดินกลบทับ และบดอัดให้แน่นอีกครั้ง หลังจากนั้นนำขยะมูลฝอยมาเกลี่ยและบดอัดเป็นชั้นๆ สลับด้วยชั้นดินกลบ เพื่อป้องกันปัญหาในด้านกลิ่น แมลง และน้ำฝนชะล้างขยะมูลฝอย และเหตุรำคาญอื่นๆ สารอินทรีย์ที่มีอยู่ในขยะมูลฝอยจะถูกย่อยสลายตามธรรมชาติ โดยจุลินทรีย์ทำให้ขยะมูลฝอยยุบตัว ในบ่อฝังกลบมีการวางระบบรับน้ำเสียเพื่อบำบัดและใช้ท่อระบายก๊าซออกจากบริเวณฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ส่วนงานแปรรูปสารปรับปรุงดิน ขยะอินทรีย์ที่ได้จากการคัดแยก จะนำมาที่โรงปุ๋ยเพื่อนำมาผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศ เป็นการแปรรูปอย่างหนึ่งที่เน้นการผสมรวมกัน ระหว่างวัตถุอินทรีย์ที่ให้คาร์บอนและไนโตรเจน จากพวกซากพืชซากสัตว์และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ขณะเดียวกันใช้วิธีเติมอากาศแทนการกลับกองปุ๋ยเพื่อรักษาสภาพอากาศในกองปุ๋ยให้มีความเหมาะสมเพื่อเร่งการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์โดยจุลินทรีย์ธรรมชาติในกองปุ๋ย เมื่อย่อยสลายสมบูรณ์แล้วจะแปรสภาพเป็นปุ๋ยหมักที่มีลักษณะสีดำคล้ำหรือสีน้ำตาลปนดำไม่มีกลิ่นมีคุณสมบัติดีต่อรากพืชสามารถดูดซับไปใช้ได้ทั้งนี้การหมักปุ๋ยใช้เวลารวมทั้งหมด สาม เดือน โดยการกลับกองปุ๋ยเพียงครั้งเดียวในเดือนที่สองเท่านั้น กระทั่งเมื่ออุณหภูมิในกองปุ๋ยลดลงเท่ากับอุณหภูมิอากาศก็สามารถนำไปใช้ทางการเกษตรได้ ขั้นตอนการบริหารจัดการมูลฝอย เมื่อมีรถบรรทุกมูลฝอยเข้าสู่ระบบจัดการ จะต้องขึ้นชั่งน้ำหนักบรรทุก ชั่งน้ำหนักทั้งขาเข้าและขาออก เพื่อวัดน้ำหนักของมูลฝอยที่บรรทุกมาในแต่ละเที่ยว เพื่อบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นรถบรรทุกมูลฝอยเข้าสู่ลานคัดแยกส่วนหน้า เพื่อเทกองหน้าลานคัดแยก จะมีรถตักมูลฝอยเข้าสู่ระบบคัดแยก ขึ้นบนสายพานลำเลียง มีพนักงานเทศบาลเป็นผู้คัดแยก และมีเครื่องจักรช่วยในการคัดแยก การร่อนอินทรีย์วัตถุ แยกส่วนมูลฝอยออกเป็นสามส่วน คือ ขยะรีไซเคิล นำไปจำหน่ายต่อ ขยะอินทรีย์ นำไปเป็นปุ๋ยหมักสารปรับปรุงดิน และขยะที่เหลือจากการคัดแยก หรือขยะทั่วไป นำไปฝังกลบ ซึ่งจะมีรถบรรทุกขนถ่ายไปยังพื้นที่ฝังกลบต่อไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสู่การก้าวต่อไปที่ยั่งยืน คือระบบการจัดการมูลฝอยอย่างเป็นรูปธรรม และถูกหลักสุขาภิบาล เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เกิดการหมุนเวียนทรัพยากร และใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า มีทีมงานเครือข่ายร่วมกันดำเนินการ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ต่อยอดการสร้างมูลค่าของขยะ ด้วยการแปรรูป สร้างนวัตกรรม สู่การผลิตเป็นพลังงานต่อไป ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณ โดยนายวีรวิทย์ พีรยศพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลสตึก คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาลตำบลสตึก